บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์น บทที่สิบห้า ข้อที่หนึ่งถึงแปด เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า เราเป็นเถาองุ่นที่แท้จริง และพระบิดาของเรา ทรงเป็นชาวสวน กิ่งก้านใดในเราที่ไม่เกิดผล พระองค์จะทรงตัดทิ้งเสีย กิ่งก้านใดที่เกิดผล พระองค์จะทรงฤทธิ์ เพื่อให้เกิดผลมากขึ้น ท่านทั้งหลายก็สะอาดอยู่แล้ว เพราะวาจาที่เราได้กล่าวกับท่าน ท่านทั้งหลาย จงดำรงอยู่ในเราเถิดดังที่เราดำรงอยู่ในท่าน กิ่งก้านองุ่น ย่อมไม่สามารถเกิดผลได้ด้วยตนเองถ้าไม่ติดอยู่กับเถาองุ่นฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ถ้าไม่ดำรงอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นกิ่งก้าน ผู้ที่ดำรงอยู่ในเรา และเราดำรงอยู่ในเขาก็ย่อมเกิดผลมาก เพราะว่า ถ้าไม่มีเราท่านก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถ้าผู้ใดไม่ดำรงอยู่ในเรา ก็จะถูกโยนทิ้งไปข้างนอกเหมือนกิ่งก้าน และจะเหี่ยวแห้งไป กิ่งก้านเหล่านั้น จะถูกเก็บไปทิ้งในไฟเผาเสีย ถ้าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในเราและวาจาของเราดำรงอยู่ในท่านแล้ว ท่านอยากได้อะไรก็จงขอเถิด และท่านจะได้รับ พระบิดาของเราจะรับพระสิริรุ่งโรจน์ เมื่อท่านเกิดผลมากก็กลายเป็นศิษย์ของเรา